สวัสดีค่ะเปียโน Channel ค่ะ
สวัสดีครับผมไปต่อChannel ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับกับผู้ดีไปย่างโลตัสครับมื้อนี้ก็เลยได้อ่าหมูครับ เอามาเฮ็ดไอ้หมูเฮ็ดหั่นเป็นชิ้นๆจังซี่นะครับนี่เห็นบ่ นี่ครับขึ้นหมูมะนาวสันเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ รสจัดๆแหน่จักหน่อยนี่ครับผมได้ได้สันนอกเนาะครับมาได้สันนอกมา อืมสมอำลำอ่ะ อือหือ ไอ้เข็ดเขียว
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมากครับคือเก่าครับก่อนจะกิน น้ำกินข้าวเนี่ยก็ขออนุญาตเนาะครับเนาะกราบขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่น่ารักทุกคนเลยครับที่เขามาที่แวะเวียนมาเวิงมาคอมเมนต์เขามาให้กำลังแรงใจครับเขามาให้ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องน้อยๆช่องไปต่อChannel นี่ครับขอบคุณหลายๆ เนื้อสิ่งอื่นใดก็บ่มีหยังตอบแทนนะครับกับใคร ก็สิมีแต่ใครแต่ว่า ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงให้พี่น้องถูกหวยรวยเบอร์ ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮักหน่อยๆฮักโดนๆฮักนานๆอยู่นำกันไปโดนๆกดติดตามให้ไปต่อนำไปเด้อครับ เอาเอาครับบอกหลายใหญ่ห้างกินโลดลูกเดียวเลย นี่ครับ ห่อ โอ้แจ่วมันกะ
อ้าป๊าเกสิตัดอันนี้ให้ลูกหน่อยนะ
หืม
ตัดอันนี้ให้ลูกหน่อย
เป็นโน่ชาแนลเมื่อกี้น้ำ โอ้จำน้ำ ลวกแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย
วันนี้กินเสร็จก็จะไปเดิน
เปรี้ยวๆหมูมะนาวมันออกเปรี้ยวๆตัว อ๋อบักนาวกะได้มากับน้ำนองไอ้น้องเม็ดนุ่นคนสวยครับ พอดีน้องเม็ดนุ่นเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่น <coughs> เพิ่นก็เลยเอา มาฝาก ครับ ฮอโจน หืม เลิกเพกา ดินฝ่าครับจักหน่อยนึงเหรอ อ่ะหมดแล้วเหรอลูก
ใช่
เอาไหมขนมนั่น
เออไม่เอา อุ้ยมัน
ลูกสาวอ่ะอยากไทยน้ำ ไปอย่าพึ่งนะรอหนูก่อน เด็กขึ้นไปทำอะไรข้างบน
เล่นเกมค่ะ
อ๋อ แต่เกาหมูมะนาวเขากินกับไอ้คะน้าครับคะน้ากรอบคะน้าใหญ่ๆยำกรุบกรุบกรุบ โอ้ติดมันพร้อมพี่น้อง แม่บ้านครับเพิ่นหัดเพิ่นเตรียมให้เพิ่นหั่นให้ ถ้าน้ำปรุงเนี่ยผมปรุงเองก็สิมีใส่ นี่ล่ะเฮ็ดซีฟู้ดมีมะนาวครับบีบน้ำบักนาว น้ำปลาน้ำตาล โอ้ <coughs> อะไรลูกหมดยัง
บอกแล้วเนี่ย
ลวกโลนึงครับ สีอะไร
สีเหลือง
อืม สีเหลืองนี่ส้มไหมเนี่ย รสส้มไหมหรือว่ามะม่วง
แบบนี้
นี่ปลาแววเพิ่นซื้อมาให้หมู่บ้านเพิ่นมาเล่นน้ำ ไข่ดัวโซะ
ก็มันคือดูสู
อืมกรอบ อืม เผ็ดส้ม เข้ม ใส่น้ำตาลน้ำเนี่ยพี่น้อง
อ่ะอิ่มแล้ว
ยิ้มแล้วไปแล้ว เรียกลูกสาวว่าครับกินแล้วต้องไปย่าง <laughs> ใส่ตู้เย็นนะลูก โอ้อากาศสีอึมครึมเด้พี่น้องเอ้ย <coughs> ไปไหนน้อทางบ้านฝนตกมา ยายมันก็ไปย่าง ไปสี่โมง เห็นบ่พี่น้อง สมอ้ำลำ โอ้หมักเพกกาเนี่ยรสออกเผ็ดๆเด้พี่น้อง สุดๆ อืมผมอ้ำลำ ถือใจผู้มักสมอุ้ยโทษโทษ <laughs> ถอยอะไรครับถอยอะไร อาศัยกินผักพี่น้องเออบ่กินข้าว แต่เนื้อครับพูนจานครับใต้เนื้อหมู สันข้อ สันข้อติดมัน <coughs> โอ้ยพี่พี่น้องเลยน้ำนวล โอ้คักคักคัก โอ้ยเขาคืออีเขียวงามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดแซ่บ แซ่บครับ ออกเผ็ดเผ็ดสมสมนัวนัว โอ้ยมัดอยู่หันพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ <coughs> สรุปว่าอิ่ม บ่หมดคือเก่าพี่น้องจ๋า <coughs> ก็คือเก่าแล้วครับเวลากินไว้แล้วก็สิขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเบิ่งจนว่าจบคลิป ก็ขอบคุณขอบคุณคือเก่าเหมือนเดิมครับ ไปต่อซองน้อยๆนี่ก็บ่มีหยังให้ก็แทนคำขอบคุณก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆจะถิ่มจะปากันเด้อพี่น้องเด้อฮักกันโดนๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่นำไปต่อไปโดนๆครับเอาครับคลิปหน้าสิกินอีหยังให้ติดตามเด้อครับสวัสดีครับ